ไทยเกือบเสียเซตให้เวียดนามแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god วันนี้นะคะนัดชิงชนะเลิศไทยพบเวียดนามนะคะวันที่ 11 กันยายน 2565 ต้องกล่าวก่อนนะคะว่าผู้ชมเต็มสนามโคราชชาติชายฮอลเลยค่ะคือเต็มแน่นเอียดจริงๆที่สำคัญนะคะผู้เล่นที่ไม่มีรายชื่อใน 14 คนที่มาแข่งขันในรายการนี้ก็มาด้วยนำโดยชัชชุอร โมกศรีเอสิริมามานากิจทิชายาบุญเลิศสุทัศตาเชื้อวูหลิมมาหมดเลยถือว่าเซอร์ไพรส์มากไทยรู้อยู่แล้วนะคะว่าเวียดนามก็คือฟอร์มดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเซตแรกอัดเกมรุกเต็มที่ค่ะชุดหลักแทบหมดนำโดยมือเซตพรพรรณ เกิดปราชญ์หัตถยาบำรุงสุขพิมพิชยากกรำอัจฉราพรคงยศทิชากรบุญเลิศวิภาวีสีทองและปิยนุชแป้นน้อยค่ะแค่เปิดมาช่วงเซตแรกนะคะก็รู้แล้วว่าแบบการเล่นคือเล่นยากมากคะแนนแต่ละแต้มไม่ได้มาง่ายๆเวียดนามมีเทคนิคการเล่นบอลคล้ายๆเรานะคะขึ้นอยู่ว่าใครจับมากกว่ากันเวียดนามเล่นบอลแทรกบอลสูตรของเขาได้ดีและวิภาวีนะคะวันนี้เป็นตัวจริงในเซตแรกพูดตามเนื้อผ้าเลยคือทำได้ดีน้องเสิร์ฟ2คะแนนติดเลยแต่ต้องยอมรับว่าวิภาวีเป็นคนที่รับบอลแรกไม่ดีนะคะทุกคนและก็โดนเสิร์ฟจี้บ่อยมากคะแนนนะคะก็ไล่กันมาติดๆเลยค่ะไล่กันมาแทบจะแต้มต่อแต้มเวียดนามนะคะถ้าถึงมือเจินทีแทงทุยหรือว่าโฟทีนะคะเมื่อไหร่ที่โฟทีบุกนะคะก็พูดได้เลยว่าเป็นแต้มหมดแต่ของไทยก็ไม่แพ้ค่ะเมื่อไหร่ที่เข้าบอลเพียวอัจฉราพรคงยศเข้ามือเพียวนะเป็นแต้มหมดเหมือนกัน2แมตช์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแมตช์อินโดและแมตช์เวียดนามเพียวอัจฉราพรคงยศตามที่โค้ชด่วนให้สัมภาษณ์เลยว่าไม่อยากให้เพียวห่างเกมไปมากกว่านี้ลงเน้นๆเลยจุจุไทยชนะมาได้ 25-19 ค่ะในเซตแรกแต่เหนื่อยเหมือนกันนะเซตที่2ค่ะสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นสำหรับผู้เล่นทีมชาติไทยอีกแล้วค่ะทุกคนในเซตที่2นะคะโค้ชด่วนได้หมุนเวียนผู้เล่นและนำตัวแก้วกัลยาลงมาค่ะและวิภาวีลงมายิงยาวในเซตนี้เลยพอมาในเซตที่2ค่ะเมื่อเวียดนามเขาผ่านเซตแรกเราไปได้แล้วใช่ไหมคะเวียดนามก็จับเซตแรกเราได้แล้วเซตที่2เขาก็ดูเหนียวขึ้นบล็อกขึ้นแก้เกมได้ดีขึ้นคะแนนในเซตนี้ค่อนข้างที่จะติดเหมือนเดิมค่ะและขณะที่เวียดนามกำลังรุกเรานะคะกำลังตีบอลมาในแดนเราวิภาวีกระโดดบล็อกค่ะพอกระโดดลงมาไปเหยียบเท้าเวียดนามทำให้ข้อเท้าพลิกและไม่สามารถเล่นต่อได้ค่ะทุกคนต้องหามออกจากสนามทันทีเลยนะคะทุกคนเรื่องแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้เล่นทีมชาติไทยและมันจะมีส่งผลไปต่อการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะถึงเนี่ยสิคะหลังจากที่วิภาวีเจ็บนะคะและถูกหามออกไปส่งสศิภาพรลงมาแทนค่ะแก้วกัลยาก็ บล็อกได้ดีศศิภาพรก็ตีได้ดี ยอมรับว่าศศิภาพรรับบอลแรกดีมาก ต่างคนต่างเล่นเข้าขากันค่ะ เตยหัตถยาก็บล็อกดีจับบล็อกดี แก้วกัลยาก็บล็อกดีเช่นกัน แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ พอมาถึงเซต2นะคะ โค้ชด่วนก็เพิ่งเริ่มมาเปลี่ยนนุกนิกณัฐนิชาและกันนิกาทีประโชติลงมาท้ายเซตค่ะ ก็ต้องบอกว่าโค้ชก็ต้องดูเกมแหละค่ะทุกคนว่ามันจะเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นได้เร็วแค่ไหน บางอย่างพอเล่นกับเวียดนามนะคะ ทีมที่เขาแข็งๆอ่ะมันก็เปลี่ยนผู้เล่นได้ไม่มาก เปลี่ยนนุกนิกและกันนิกาลงมาท้ายเซตนะคะ ยังเซตไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ยังตีไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยค่ะ ก็ชนะแล้วไทยชนะเซตที่2นะคะ 25-17 เซตที่3ค่ะทุกคนถือว่าอีกนิดเดียวก็ไม่รอดแล้วยอมรับเลย พอเวียดนามเขาเห็นเกมเราใน2เซตแรกใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกมที่3เขาไม่ชนะเขาก็คือแพ้ไปเลยใช่ไหมเขาก็แบบฮึดขึ้นมาและจับเกมเราแก้เกมกับเราได้ถูกมากตรงจุดมากยิ่งขึ้น และในช่วงต้นเซตนะคะ ตั้งแต่ต้นเซตเลยท่าของไทยก็ไม่ค่อยดีค่ะ เวียดนามนำ5คะแนนโค้ชด่วนขอเวลานอกทันทีค่ะทุกคนต้องบอกว่าเวียดนามเกมรับดีขึ้นบล็อกดีขึ้น คะแนนนะคะในเซตที่3เวียดนามก็นำมาตลอดนำไทยมาตลอดเลยทุกคนคือแบบนำแต้มต่อแต้มเลยนะและไทยก็ค่อยมาตีตื้นมาจนแบบคะแนนมาเท่ากัน 23-23 พอ 23-23 ไม่ได้แล้วคือมันท้ายเสร็จแล้วโค้ชด่วนขอเวลานอกอีกทีไม่จบค่ะ 23-23 แล้วไป 24-24 โอ้โหตอนนั้นคือแบบเชื่อเลยว่าทุกคนในสนามก็คงนั่งกันไม่ติดเก้าอี้แล้วล่ะค่ะสุดท้ายค่ะต้องอยู่ที่สติของตัวผู้เล่นล้วนๆเลยพออยู่ในช่วงเวลาที่กดดันแบบนี้ไทยก็มีสติมากกว่านะคะทุกคนยอมรับเลยไทยชนะเวียดนาม 26-24 ค่ะ3เซตรวดจุกๆแทบหืดขึ้นคอก็ต้องบอกนะคะฟอร์มการเล่นของทั้งไทยและเวียดนามวันนี้ก็คือไม่ปล่อยคะแนนกันเลยอ่ะกว่าจะได้แต่ละแต้มคือยากมากจะให้คะแนนฝ่ายตรงข้ามง่ายๆก็ไม่ได้ถือว่าวันนี้ไทยทำได้ตามเป้านะคะที่วางไว้วันนี้ได้เห็นบอลหลักบอลสูตรของทั้งสองทีมแบบหลากหลายมากแต่ความเป๊ะความสมบูรณ์มากที่สุดนะคะก็ต้องยกให้ไทยเวียดนามนะคะถือว่าพัฒนาดีขึ้นมากๆอย่างแรกที่เวียดนามได้เปรียบที่ทำให้เขาแบบดีขึ้นแบบนี้เพราะเขามาเก็บตัวที่ไทยเป็นเดือนๆเลยนะคะทุกคนทำให้เขาได้แบบมาฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยกับสนามแล้วก็ปรับสภาพร่างกายได้เร็วและดีมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เวียดนามพัฒนาเพราะถ้าเวียดนามพัฒนามากเท่าไหร่เราทีมไทยก็ต้องพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะมันก็ทำให้เห็นว่าทีมไทยไม่หยุดพัฒนาเช่นกันค่ะพรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมนะคะได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าพอเราได้เล่นเหมือนเดิมตั้งแต่2เซตแรกนะคะเราไม่ได้ออกอาวุธอะไรเพิ่มเติมเวียดนามก็จับเราได้เวียดนามจับบอลเร็วของเราได้ศึกษาเกมเรามาดี เราก็เล่นในรูปแบบของเราปกติ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว เพราะเราก็ดูเขาเขาก็ดูเรา แต่สุดท้ายก็ได้แชมป์มาได้ค่ะ ทีมแชมป์นะคะของรายการศึกวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ก็ไทยค่ะ เหรียญเงินเวียดนาม เหรียญทองแดงอินโดนีเซียและที่ 4 นะคะก็คือฟิลิปปินส์รายการศึกวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายนะคะของทีมชาติไทยที่จะมีการลงแข่งขันก่อนไปการแข่งขันรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลก รายการนี้ถือว่าโค้ชด่วนทดสอบผู้เล่นเยอะมาก ผู้เล่นแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด A ชุด B ก็ได้ ลงสนามประลองประเดิมสนามกันค่ะ ได้โชว์ศักยภาพให้โค้ชเห็นและโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือให้แฟนๆวอลเลย์บอลเห็นด้วย รายการต่อจากนี้นะคะ จะเป็นเป้าหมายใหญ่เป้าหมายหลักของทีมชาติไทยของนักกีฬาไทย รวมไปถึงของสมาคมวอลเลย์บอลไทยด้วยนะคะ นั่นคือรายการชิงแชมป์โลก มันมีเรื่องอะไรให้น่าตื่นเต้นมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะมารีบเล่ารีบสรุปให้ทุกคนทราบก่อนจะมีการแข่งขันทั้งหมดเกิดขึ้น ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับที่เวียดนามเล่นกับไทยในวันนี้ฟอร์มของไทยกับเวียดนามเป็นยังไง เล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขัน รายการใหญ่ที่จะถึงนี้คือรายการชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ